นครสวรรค์ต้องพัฒนาก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งปากน้ำโพประตูสู่ภาคเหนือ ต้องสานต่อเดินหน้าการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จิตรเกษมส่งสัญญาณพัฒนาเกินพิกัดยกระดับการทำงานอย่างเข้มข้น ระดมขุนศึกชำนาญงานล้วนมากด้วยความสามารถที่ชุมชน เชื่อมือเสริม ด้วยนักการเมืองหน้าใหม่เพชรเม็ดงามทายาทนักธุรกิจที่มากด้วยการเชื่อถือผนึกกำลังประสานคลังสมองที่หมักด้วยคุณภาพ ปากน้ำโพทันสมัยอย่างก้าวไกล ทีมเราอยู่คู่กับการเปลี่ยนแปลงเสมอมาทีมเราปรับตัวพัฒนามาทุกยุคทุกสมัยกับทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมของคนท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่น รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกนายกเลือกจิตรเกษม เลือกสมาชิกเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนคร นครสวรรค์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
อย่าลืม
ยังหล่อเหมือน
หล่อไหมโอ้โห อย่าลืมนะอย่ายกคนเดิม ไม่ลืม
ประจำอยู่
แล้วโอ้โหมาเลยไม่อันนี้นะ
100% เลยค่ะ
100% นะ ฝากทีมพัฒนาบ้านเมืองนายกคนเดิมนะ แล้วก็ลูกทีมเนี่ยปอยอยู่พรสวัสดิ์ยงนะ แล้วก็ ซอจ๋านะ อยู่ดี ต้องฝากทีมด้วย
เกษมอยู่แล้ว
ขอบคุณนะฝากด้วยนะไม่ลืมนะไม่ลืมนะยังไงเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ